ท่านแรกคือท่านว่าที่พันตรีกรพจน์ รุ่งหิรัญวัฒน์เชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับกับผมว่าที่พันตรีกรพจน์ รุ่งหิรัญวัฒน์ครับสมาชิก วุฒิสภาหมายเลข 003 กลุ่ม 18 สื่อสารมวลชนผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมนะครับ ท่านประธานครับปีนี้เป็นปี 2568 แล้วนะครับแทนที่กองทุน พัฒนาน้ำบาดาลจะนำเสนอรายงานการเงินของปี 2567 นะครับแต่นี่กลับนำรายงานปี 2565 และ 2566 มาเสนอต่อสภาแห่งนี้ ท่านทำอะไรกันอยู่ครับ และกองทุนนี้มีปัญหา และก็สุ่มเสี่ยงนะครับเป็นอย่างมากอยากให้ท่านประธานช่วยแจ้งไปยังผู้บริหารกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลให้ช่วยรักษาวินัยการเงินของกองทุนด้วยเพราะว่ามันเป็นภาษีของพี่น้องประชาชน ที่ท่านนำไปใช้อย่างไร้ทิศทาง นะครับ ท่านส่งปี 65 และปี 6 มาก็จะ อภิปรายในส่วนของกองทุนนี้ว่าไร้วินัยการเงินอย่างไรนะครับ จากรายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลนะครับสิ้นสุดปี วันที่ 30 กันยายน 2565 และ 2566 ไม่ใช่เป็นตัวเลขรายงานทางการเงินตามปกติแต่เป็นสัญญาณเตือนภัยนะครับที่ดังและชัดเจน นะครับถึงวิกฤตโครงสร้างภายในการบริหารจัดการนะครับที่มีความมั่นคงทางด้าน น้ำของประเทศนะครับตามที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับได้ให้ความเห็นต่องบการเงินของกองทุนแบบมีเงื่อนไข ถึง2ปีซ้อนติดกันนะครับ2ปีนะครับไม่ใช่แค่ปีเดียวนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่เป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงปัญหาที่จะ อย่างลากลึก3ประการสำคัญด้วยกันซึ่งกับผมจะขออภิปรายเป็นข้อๆให้ท่านได้รับทราบดังต่อไปนี้นะครับประเด็นที่1คือวิกฤตธรรมาภิบาลความน่าเชื่อถือจากสินทรัพย์ที่ควบคุมไม่ได้นะครับท่านประธานครับ ในการค้นพบข้อมูลนะครับเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากเลยเพราะจากรายงานของสตง.ในปี 66 คือการที่กองทุนได้บันทึก ลูกหนี้ค่าใช้น้ำบาดาลไว้ในบัญชีเป็นสินทรัพย์ของตนเองสูงกว่า303ล้านบาทนะครับฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดีที่กองทุนมีทรัพย์สินที่รอรับรู้แต่สตง.ได้ชี้ให้เห็นความจริงที่น่าตกใจว่า กองทุนไม่มีอำนาจตามกฎหมายโดยตรงในการควบคุมสินทรัพย์ก้อนนี้เลยนะครับ กล่าวคือกองทุน ได้แต่เพียงเป็น ผู้ออกใบแจ้งหนี้แต่ไม่มีอำนาจในการฟ้องร้อง ไม่มีอำนาจในการบังคับคดี หรือเพิกถอนใบอนุญาตของผู้ที่ไม่ชำระหนี้ อำนาจทั้งหมดนี้เป็นของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับเพื่อให้เห็นขนาดของความคลาดเคลื่อนนี้อย่างเป็นรูปธรรมจึงขอเสนอข้อมูลเปรียบเทียบนะครับ จากตารางที่เห็นนะครับให้ทราบดังต่อไปนี้ในส่วนที่รายงานในงบการเงินนะครับลูกหนี้การค้าสุทธินะครับแสดงตัวเลขคือ303ล้านจุด6แสนบาทนะครับมุมมองก็คือสูงเกินจริงเนื่องจากเงินทั้งก้อนนี้ไม่ควรถูกรับรู้ว่าเป็นสินทรัพย์ของกองทุนเพราะกองทุนไม่มีอำนาจทางกฎหมายในการใช้บังคับหนี้นะครับจำนวนเงินก็คือ303ล้านนะครับกว่าล้านบาทนะครับต่อมาก็คือในเรื่องของรายงานในงบการเงินก็คือลูกหนี้อื่นๆของหน่วยงานภาครัฐอีก 33.2 ล้านบาท ต่ำกว่ามุมมองก็คือต่ำเกินจริงเนื่องจากกองทุนเนี่ยบันทึกรายการต่ำกว่าความที่จะเป็นนะครับเนื่องจากมีสิทธิ์เรียกร้อง บางอย่างที่ยังไม่ได้บันทึกนะครับอันนี้มูลค่าความเสียหายประมาณ 33.2 ล้านบาทนะครับ สินทรัพย์รวมก็คือ 2,580.7 ล้านบาทนะครับจากข้อมูล ลูกหนี้ข้างต้นส่งผลให้สินทรัพย์รวมของกองทุนแสดงมูลค่าสูงกว่าการเงินจริงนะครับประมาณ270ล้านบาทเมื่อเอา303ล้านมาลบกับ33ล้านจะได้ 270.4 ล้านบาทนะครับ เรามาดูต่อไปในเรื่องของปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องที่ซีเรียสนะครับแต่อาจเป็นความคาดเคลื่อนของข้อมูลทางการเงินนะครับที่มูลค่า300กว่าล้านบาทเนี่ยซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับการตัดสินใจของผู้บริหารและเปิดช่องให้เกิดการบริหารที่ผิดพลาดหรืออาจมีการทุจริตได้การแก้ไขจึงไม่ใช่แค่การปรับปรุงตัวเลขแต่ต้องเป็นการปฏิรูปนะครับ เชิงโครงสร้างเพื่อปิดช่องว่างทางกฎหมายและการปฏิบัติงานอย่างถาวรนะครับตามหลักธรรมาภิบาลและก็บัญชีสากลนะครับสินทรัพย์ที่ไม่อยู่ในการควบคุมไม่ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่แท้จริงและนี่คือสินทรัพย์เขาเรียกสินทรัพย์ลวงตานะฮะหรือสินทรัพย์ในนามนะครับที่ทำให้งบการเงินของกองทุนดูดีเกินจริงไปกว่า270ล้านบาทนะครับปัญหาสะท้อนถึงวิกฤตที่ไม่ชัดเจนในบทบาท และอำนาจหน้าที่ระหว่างกองทุนและหน่วยงานในต้นสังกัดซึ่ง รากฐานของปัญหาธรรมาภิบาลทั้งหมด และเปิดช่องให้เกิดการสร้างผลงานเทียมนะครับโดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อการจัดเก็บรายได้จริงนะครับประเด็นที่2คือวิกฤตการควบคุมภายในจากสินทรัพย์ของรัฐที่หายไปจากระบบ นะครับท่านประธานที่เคารพครับเงินของกองทุนมาจากภาษีของพี่น้องประชาชนและค่าธรรมเนียมที่รัฐจัดเก็บมีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปลงทุนทางด้านความมั่นคงทางด้านน้ำบาดาลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับน่าเป็นห่วงนะครับซึ่งในรายงานของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจพบว่า มีสินทรัพย์ที่เกิดจากเงินกองทุนนะครับเงินทุนของกองทุนมูลค่าสูงถึง นะครับ125 ล้านบาทหายไปจากระบบบัญชีนะครับทำให้เกิดคำถามไปยังผู้บริหารกองทุนว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับเกิดขึ้นเพราะกองทุนได้รับเงินอุดหนุนจากโครงการต่างๆทั่วประเทศเมื่อโครงการเหล่านั้นเสร็จสิ้นนะครับ กลายเป็นบ่อบาดาลอาคารหรือระบบสาธารณูปโภคแทนที่จะบันทึกกลับมาเป็นสินทรัพย์ของกองทุน สินทรัพย์เหล่านี้กลับถูกบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็จบไป ประเด็นนี้เป็นเพียงที่ผู้บริหารต้องนำกลับมาทบทวนว่าการใช้เงินและการรับรู้ทรัพย์สินเป็นไปตามระเบียบนะครับของการเงินหรือไม่ หรืออาจเป็นช่องทางที่ก่อให้เกิดการทุจริตในกระบวนการ ที่ไม่มีการควบคุมสินทรัพย์ที่เพียงพอนะครับประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของระบบการควบคุมภายใน นะครับทำให้เราไม่รู้ว่าแหล่งเงินทุนที่ลงไปหลายร้อยล้านบาทในแต่ละปี ได้สร้างสินทรัพย์ให้แก่รัฐมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ และสินทรัพย์เหล่านั้นอยู่ที่ไหน ใครดูแล หรือสินทรัพย์ที่สร้างจากเงินของ ภาษีพี่น้องประชาชนสุดท้ายแล้วไปตกอยู่กับผู้ใดนะครับหรือใครได้รับผลประโยชน์จากการดำเนินการโครงการเหล่านี้ผ่านกองทุนนะครับและนอกจากนี้ยังมีเงินรับรองการตรวจสอบอีกประมาณ15 ล้าน8แสนบาทนะครับที่กองทุนไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปต่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้ซึ่งตอกย้ำถึงความอ่อนแออย่างรุนแรงของระบบการเงินและระบบบัญชีนะครับของกองทุนประเด็นที่3คือความเสี่ยงต่ออนาคตและความยั่งยืนของกองทุนนะครับปัญหาทั้งสองข้อที่กล่าวมานะครับได้สร้างความเสี่ยงร้ายแรงต่ออนาคตของกองทุนและความมั่นคงทางน้ำของประเทศนะครับความเสี่ยงการคลังก็คือการตัดสินใจของผู้บริหารที่อิงอยู่กับสินทรัพย์ลวงตานะครับและไม่ทราบมูลค่าของสินทรัพย์ที่แท้จริง อาจไปสู่การอนุมัติโครงการเกินตัวจนกองทุนขาดสภาพคล่องและล้มเหลวไปในที่สุดนะครับซึ่งมีความเสี่ยงในสามมิติที่สะท้อนในตัวเลขในการรายงานทางการเงินนะครับ ความเสี่ยงจากความมั่นคงของกองทุนที่ไม่อาจสะท้อนสถานะทางการเงินที่แท้จริง งบการเงินทำให้กองทุนดูรวยแต่ความเป็นจริงนะครับ ลูกหนี้การค้านะครับสุทธิที่สูงถึง 270.4 ล้านบาทสินทรัพย์ 10% ของกองทุนทั้งหมด 270 นะครับ 2,580.7 ล้านบาทอาจเป็นเพียงตัวเลขในกระดาษนะครับที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ นะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงที่ซ่อนเร้นอีกความเสี่ยงที่การตัดสินใจผิดพลาดของคณะกรรมการกองทุนนะครับ ความเสี่ยงต่อมาคือความเสี่ยงทางด้าน ความคุ้มค่า เมื่อเราไม่รู้ว่าสินทรัพย์ที่ลงทุนไปมีอะไรบ้าง เราก็ไม่สามารถที่จะประเมินความคุ้มค่านะครับและไม่สามารถวางแผนการบำรุงรักษา เพื่อให้สินทรัพย์ของรัฐเหล่านั้นใช้งานได้อย่างยั่งยืนนะครับความเสี่ยงข้อที่3คือความเสี่ยงทางด้านความน่าเชื่อถือนะครับการที่หน่วยงานของรัฐถูกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินให้ความเห็นอย่างมีเงื่อนไขถึง2ปีซ้อนนะครับย่อมทำลายถึงความเชื่อมั่นของ กองทุน และรัฐสภาและประชาชนทั่วไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับว่า ท่านไม่มีความชอบธรรมในการที่จะบริหารกองทุนนะครับข้อเสนอแนะท่านประธานเคารพครับเพื่อการแก้ไขวิกฤต การเช่นนี้นะครับผมขอเสนอให้ทางกองทุนนะหรือว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแผนตาม3ระยะอย่างเร่งด่วนนะครับดังนี้นะครับ ระยะเร่งด่วนคือต้องตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อตามหาทรัพย์สินที่หายไป ทั้ง125ล้านบาทแล้วก็ปิดบัญชีปริศนาเงินจำนวน 15.8 ล้านบาทให้แล้วเสร็จภายใน 3-6 เดือนนะครับระยะกลางก็คือต้องปฏิบัติกระบวนการควบคุมภายในทั้งหมดโดยเฉพาะการเชื่อมโยงเงินอุดหนุนโครงการกับการรับรู้ทรัพย์สินนะครับและต้องจัดเวทีหารือกับหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อหาข้อยุติในการบันทึกบัญชีให้ถูกต้องโดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการควบคุมเช่นนะครับข้อที่1คือนำระบบ e-meter หรือ AMR AMI ไปใช้ในพื้นที่ที่ใช้น้ำสูงนะครับเชื่อมโยงกับสัญญาบริการทางผลลัพธ์นะครับมาใช้ในการควบคุมความเสี่ยงทางด้านการเงินรายได้และต้นทุนการบริการนะครับส่วนที่2ก็คือหน่วยงานต้องสร้างระบบเชื่อม ระหว่าง ทะเบียนบ่อมิเตอร์และการเรียกเก็บเป็น dashboard เดียวกันนะครับแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อ เกินนะครับ threshold ในการติดตามดูแลและการอนุญาตนะครับสิทธิ์ในเรื่องของการใช้น้ำบาดาลนะครับและก็ส่วนที่3ก็คือการจัดทำนะครับ Revenue Assurance Analytics คือเพื่อตรวจสอบความครบถ้วนของรายได้เราต้องทำเรื่องการตรวจสอบรายได้ว่าจะทำให้มันชัดเจนมากกว่านี้ และส่วนที่ 4 คือการ ใช้ Smart Meter หรือ AMI เมื่ออ่านค่าการใช้มิเตอร์แบบ Real Time ทำนะ Stress Test ความพร้อมของระบบน้ำบาดาลภายใต้สถานการณ์ความแห้งแล้งที่ยาวนานนะครับ ในส่วนที่ 3 คือระยะยาวถือเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดที่ทางกองทุนและรัฐบาลจะต้องตัดสินใจในเชิงนโยบายว่าจะเสนอแก้ไขพรบน้ำบาดาลเพื่อให้อำนาจแก่กองทุนในการบริหารจัดการรายได้ และลูกหนี้ของตนอย่างเบ็ดเสร็จ หรือจะทำระเบียบปฏิบัติร่วมที่มีผลผูกพันทางกฎหมายเพื่อปิดช่องว่างในของอำนาจ หน้าที่อย่างถาวรนะครับท่านประธานที่เคารพครับการปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้ที่ดำเนินการต่อไปเปรียบเสมือน การปล่อยให้รากฐานของบ้านทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆนะครับวันนี้สภานี้ได้รับทราบข้อมูลและสัญญาณเตือนภัยแล้วที่ปรากฏตามเอกสารรายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินของกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลสำหรับปีสิ้นสุด2506 30 กันยายน 2565 และ 2566 ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินซึ่งเราจะต้องให้ความสำคัญกับสัญญาณที่เตือนภัยเหล่านี้นะครับทั้งนี้มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องร่วมผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างจริงจังเพื่อให้กองทุนพัฒนาน้ำบาดาลกลับมามี ความโปร่งใสนะครับและมีประสิทธิภาพและสร้างความเชื่อมั่นทางด้านการทรัพยากรทางน้ำให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับและหวังว่าในครั้งต่อไปนะครับท่านผู้บริหารกองทุนนะครับท่านต้องนำรายงานปีปัจจุบันนะครับ สมมุติว่าปี 69 ท่านเอา 68 มาด้วยนะครับเพื่อเราจะได้แก้ไขได้ทันอย่างท่วงทีครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ